คือต้องวัดกันจริง ๆ นะในช่วง
โหแล้วดู ดู ranking Glorious Ruler ของทางฝั่งทีม Debut สิฮะ
โอ้โห นะ เอามาข่ม <laughs> เอามาข่มชัดๆ
หนึ่งสี่ห้าสิบเอ็ดยี่สิบสี่ฮะ
โอ้โห
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ไอ ดี เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ไอ ดี เกม ROV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์แปดหมื่นเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับคือมีน้องหลายๆคนถามเข้ามานะว่าทำไมทีม
Okay.
EVOS หรือว่า อ่า EVOS Debut เนี่ยนะผลงานก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ทำไมถึงเป็นทีมที่มีฐานแฟนคลับเยอะมากก็สำหรับวันนี้เราจะพาย้อนมาดูเรียกได้ว่าเป็นเกมในตำนานของทีม
ก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ครับด้วย ก็เป็นตัวเต็งฮะแต่ว่าแน่นอนนะตัวเลขเหล่านี้จะไม่มีความหมายใดทั้งสิ้นเมื่อเข้าเกม
EVOS หรือก็คือทีม Debut ในช่วงแรกๆเลยนะก็คือช่วงก่อตั้งเลยนะก็คือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้พวกเขามีฐานแฟนคลับเยอะขนาดนี้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมารับชมเกมนี้ไปพร้อมกันเลย
ว่าแต่ละคนจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจคือเกมนี้ Debut หยิบ มาแค่ punish เดียว
ใช่ฮะซึ่งค่อนข้าง
นะ
จะใช้คำว่าแปลกก็อาจจะฟังดูงงๆแต่ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย punish อย่างน้อยๆสองถึงสามบางครั้งถึงสี่ยังมี
อ่า อ่า ใช่ อ่า นะครับ คือ ปกติตัวที่อยู่ในเลนมังกรเล็กหรือว่า Spirit Sentinel เนี่ยจะชอบหยิบ punish กันมานะครับ แต่ดูแล้ว Debut นี่น่าจะเน้นหนักไปทาง teamfight แหละนะครับ และยิ่ง ตัวมีตัวอย่างนาคอตแล้วตัวที่เหลือที่ draft มาถือว่าเป็นตัวที่ fight ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะ fight สี่แล้วแยกดันหนึ่งก็ยังได้นะสำหรับ Debut นะครับ
ใช่ฮะ ก็เป็นแผนประจำที่นาคอสมักจะชอบฮะแผนสี่หนึ่ง
อ่า ใช่นะครับนะ fight สี่แล้วแยกดันหนึ่งนั่นเองนะครับ
ใช่ฮะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าทางฝั่ง Example
แก๊งตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผมบิวี่
แล้วมาก่อนเลยครับคีมี่ยังเลี้ยวหนึ่งเท่านั้นเองครับพุ่งไปก่อนเดี๋ยวจะตายเอาฮะแล้วแน่นเลยฮะ
อ่า
โอ้โห
จังหวะการเปิดต้นเกมฮะด้วยท่าสแวกเกอร์ไม่โดนฮะโดนหลบไปได้โดยคีเนซิสและจังหวะแมดด็อกเข้ามาสวนกลายเป็นว่าทางครีมี่ที่คิดว่ามีเพื่อนมาสอนอ้าวแล้วตรงนี้หมุนเข้ามาต่อยต่อ
โอ้โอ้โอ้เอาแล้วงัดกลับมาอุ้ยสวยฮะ โอ้
โอ้โห สองศูนย์ ตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้ Example ฮะ
โอ้โห
ที่เราคุยกันว่าช่วงต้นเกมเป็นสิ่งที่เขาต้องทำให้ได้ไม่งั้น draft นี้จะเล่นยากกลายเป็นว่าเขาทำได้ฮะแบบนี้
ใช่ฮะ โอ้เขาเปิดตัวมาดีครับคือมิสซันเมื่อกี้นี่ ต่อยสองครั้งแล้วก็ flicker กลับมาใช้ passive นะครับ
ใช่ฮะ
ทำให้ดันกลับมาก็จะเห็นทีมอย่างเบคอนใช้กันบ่อยนะ
อย่าลืมว่า passive ของตัวอย่างแรสมีสภาวะ
ครับ
knockback หรือว่าผลักกลับมานะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมื่อกี้ต่อยไปดื้อๆเลยจะผลักช่วยเขาแทน
นะครับ ใช่นะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ flicker เมื่อกี้สำคัญมากฮะ
ครับผมนะครับแล้วถือว่าก็ rotate มาได้ดีเพราะว่าด้วยความที่เป็นตัวอย่างซูเปอร์แมนครับการย้ายเลนสู่เลนก็ทำได้ง่ายแล้วเมื่อกี้มาด็อกก็คือมายืนมายืนตรงกลางอ้าวแล้วมันไม่พ้นนะอุ้ยดีว่ามาเลซ่าเอง
เอาแต่โดนตี
damage ยังไม่จัดจ้านมากครับเรื่องที่จะไม่ตามต่อครับแล้วก็ดิวีเองไม่ได้อยู่ใกล้เกินที่ ที่จะเข้าปะทะด้วยฮะ
ก็กลายเป็นว่ารอดตัวไปฮะสำหรับแมดด็อกส์
และตรงนี้ครับมังกรใหญ่เกิดขึ้นครับแล้วเหมือนจะเล็งๆไปอยู่ครับ
โอ้มีไฟไหมแบบนี้
ต่อยไปก่อนนะแล้วเหลือครึ่งหลอดเลยครับเหมือนได้
โอ้โมนาลิซาเลือดน้อยมาก
สโนไวท์ตีฟรีไปหลายหมัดอยู่เหมือนกันครับแล้วปาดเข้ามาตรงนี้ยังไม่ตายก็สำหรับมังกรใหญ่แต่ว่าเลือดเหลือน้อยหรือเปล่าครับสำหรับ Debut ได้มังกรไปก่อนเลยครับแต่ว่า
ยังรอดด้วย
โอ้โหดีวิจะตายแล้วโฮลี่ไลท์มาตรงนี้แต่ว่าไม่รอดอยู่ดีครับรีเพแล้วนี่ฮะ
โอ้สกายฟอลสวย สกาย
Execute ครับแล้วสกายอีกหนึ่งครั้งครับกับซูก้าของเขาแล้วเก็บไปถึงสี่ฮะ
โอ้โห นี่มัน hero play เลยฮะสำหรับแบร์สกายเมื่อสักครู่นี้สกายฟอลโดนสามตัวลงไปทุบ
โอ้โห
Execute หายเรียบสามตัวเต็มๆฮะ Example ร่วงลงไปใน fight ที่หน้ามังกรตรงนี้และที่สำคัญฮะมังกรตัวนั้นตกอยู่ในมือของ Debut ด้วยฮะโมนาลิซาเป็นฝ่ายที่กด punish ได้ไป สี่ต่อ สี่ kill จากที่ Example นำไปก่อน สอง กลายเป็นว่าเกมเสมอกันเงินเท่ากันเป๊ะ หกจุดสี่ เค
ใช่ครับ
กลับมามันอีกครั้งหนึ่งฮะ Debut กับ Example
โอ้โหนะครับถือว่าคือ line up มา spell มาเนี่ยมา team fight แบบชัดเจนมากแล้วเขาทำได้นะครับถือว่า fight เมื่อกี้นี่มากันทั้งหมู่บ้านแล้วทำได้ดีครับสำหรับทางฝั่งของ Debut ครับไปที่มังกรเล็กกันอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ ทางด้านเควชั่นยังมีอยู่นะครับทางฝั่งเอสเปอร์เองก็เลือกที่จะไม่เสี่ยงเข้าฮะ
และสุดท้ายก็เป็นฝั่ง Debut ที่ได้ไปเหมือนเดิมฮะ
ใช่ครับ
Spirit Sentinel ตัวนี้แต่ว่าเงินยังใกล้เคียงกันมากๆอยู่
โอ้ นะครับถือว่า เดือดจัดเลยฮะมาเปิดประเด็นมาตรงนี้ team fight เป็น Debut นะครับแต่ว่าจังหวะเกม gank เอสเปตอนแรกทำได้ดีมากๆแล้วครับ ก็คงต้องดูครับว่าจะมี เรียกได้ว่าจังหวะที่เป็น key หลักอะไรหรือเปล่าในเกมนี้แล้วโดน
เอ๊ะมีแรสตอนนั้นกำลังโดนอะไรอยู่
แน่เข้ามาปะทะจากรีวี่ครับแล้วโฮลิไลท์แถมไปจากรีเพย์ฮะ
โอ้เห็นไกลๆจากใน minimap นึกว่าจะรอดยากฮะแต่ว่าสุดท้ายพอตัดภาพมาก็รอดไปได้
นะครับยังไม่เสีย flicker ด้วยนะครับถือว่ายังใจเย็นอยู่ฮะแล้ว ตรงนี้นี่ยืนอยู่ในพุ่มครับเดต้าเอ็กแล้วอ้าวสกายสกาย
อ้าวสกาย
โอ้โหยืน
แหลมแหลม
แม่เปิดตัวเปิดใจออกมาแล้วให้โอกาสผมรับฟังผม ไปยืนนอกพุ่มเมื่อกี้
ก็จะ ก็จะเขินๆหน่อยครับโป๊ะๆเลยเขาเห็นหมดเลย
โอ้โห โดนยิงฟรีไปทีนึงนี่มีจุกเหมือนกันครับ
และทุบไปฮะ
แล้วดิวี่มาขอก่อนข้างหลังสกายตามมาข้างหน้ามีทางด้านโมนาลิซ่าแล้วช็อกไม่ทันก่อนครับ ulti ไม่ทันแล้วสำหรับโมนาลิซ่าถอยออกไปได้ครับแต่ก็เรียกช็อกมาได้นั่นแหละฮะ
โอ้ และเป็นช็อคสำคัญด้วยฮะเพราะว่าอยู่หน้า Abyssal Dragon พอดีมีการ fight เกิดขึ้น
ใช่ครับเอาโดดโอ้ยโดดเข้าไปแบบเมื่อกี้นี่เรียกได้ว่าเกือบตายตั้งแต่คนนั้นน่ะทางด้านดิวี่ครับเสียฮิวไปแล้วครับออกได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโดนมาหลอดฟันไปก่อนครับเก็บไปก่อนศพแรกกันตรงนี้ครับไฟหรือจะเสียเปรียบกว่าสำหรับ Debut ครับอยู่กลางวงล้อก็เปิดสมัยเข้ามาก็จริงกับรีเพย์ยังโลดแล่นอยู่ฮะแต่
สกาย
ทางสกายแล้วไปเก็บได้ครับยังยิงฟรีร้อนบัตรไฟจากมิสซันมาโดนเก็บไปครับโอ้สกายฮะ
สกายเก็บไปหนึ่ง Data X เหลือเลือดน้อยมากๆครีมมี่ครีมมี่ยังเลือดเต็มอยู่ฮะ
ใช่ครับ แล้วอ้าวมังก
อ้าวโดน Abyssal Dragon จิกตายลงไปฮะ
ร โอ้ โหแล้ว reset ด้วยครับเมื่อกี้เดต้าเอ็กครับเดินผิดทางฮะ
โอ้โห
เลือกทางผิดคิดจนตัวตายฮะ
โอ้โห
โอ้โหอุตส่าห์ได้ยิงแล้วมีหมัดไฟของแรสมาช่วยนะครับแต่เดินกลับไปตายแบบงอง
ฮะหลงทางเสียเวลาฮะหลงเดินกลับมาโดนมังกรตบตาย
งองจุง โอ้โหนะฮะ
แทนที่จะได้มังกรไปน่าเสียดายแทนจริงๆฮะ Example จังหวะเมื่อกี้
นะ คือจังหวะมังกรมันจะสุดระยะที่ดึงด้วยนะครับแต่
ใช่ฮะ
คือเลือดก็เหลือน้อย แล้วหันไปซ้ายก็เจอทางด้านคิมมี่ยืนอยู่ไม่รู้เอาไงดีตายเลยแล้วกัน
ใช่ อ่า
นะ
ท้อแท้จิตใจอ่อนไหว ลงไปนอนกองกับพื้น ตอนนี้ Debut กับ Example ฮะเจ็ดต่อเจ็ด kill เท่ากันสกอร์เรื่องของการฆ่าฮะและจำนวนเงินก็ใกล้เคียงกันมากๆเพราะฉะนั้นฮะ
ใช่ฮะ
คู่นี้สงสัยจะต้องดูกันอีกยาวโอ้ยโอดินฟิสสวย
เอาแล้วอุ้ยแล้ว ไหลมาตรงนี้สวยงามแล้วรีเพย์เปิด ulti มายังไม่ทันได้สแปมอะไรเลยฮะโอ้โหตายไปก่อนยังไม่ได้เล่นเลยฮะ
ฮะเปิดวงให้มงลงสวยๆไปอย่างนั้นเองฮะ
โอ้โหแต่คีมี่ฮะด้วยความพยายามของเขาครับถึงแม้เขาจะเป็นชักนาฮะแต่ด้วยด้วยความช่วยเหลือจากคลิปรถนะนะพอช่วยได้แต่ดาต้าเอ็กซ์ครับมาเนียนครับแก้แขนแก้แขนโอ้โหเมื่อกี้ทำไว้แตบ
เราทำสำเร็จแล้วนะ Data X บอก เมื่อกี้ทำเราไว้เยอะฮะ Abyssal Dragon ตัวนี้ตัวแสบ ก็สุดท้ายเป็นของทาง Example ที่ได้ไป
เอ้ยแล้วมีแคมป์ชั่นมาครับหนีออกไปก่อนเลยครับคีสิตต้องได้บอลบยังมาหลังเหลือแต่ขุดเข้าป้อมแบบนี้เอ็กซ์คิวมายังไม่ตายแต่รอแน่นอนครับโมนาลิซาโอ้ยยังหลบไม่ได้เดี๋ยวเข้ามาข้างหลังครับแมดด็อกมารออยู่แล้วเอาไถไปไม่โดนนะโอ้โห
โอ้ โอ้ย โอ้เมื่อกี้พลาดไปนิดนึงครับแมดด็อกโดนทาง Frostbite ไปด้วยฮะทำให้โมเมนตัมหายไป
แล้วมาครับ อุ้ยแหวนไล่ตามมาไม่ทันครับแมดด็อกเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้โมนาลิซาเล่นค่อนข้างฉลาดทีเดียวฮะกด Frostbite จังหวะที่กำลังวิ่งหนี
โอ้ยแล้วป้อมเกือบแตกไปครับดีว่าจังหวะสุดท้ายแล้วมางัดก่อนช็อกลงมาแล้วยัดสกายบอลแต่โดนติ่งๆฮะดีว่าเข้าป้อมได้ทันครับสำหรับสกาย
โอ้ โอ้เมื่อกี้จังหวะช็อกลงมานี่เกี่ยวหางแพนด้านิดเดียวจริงๆฮะแต่ระยะไกลเกินกว่าที่จะทำ damage ต่อได้ก็เลยต้องเดินถอยออกมาฮะสโนไวท์
นะครับขู่เมื่อกี้เข้าไปได้สวยแล้วนะครับสำหรับมิสเตอร์ซันแล้วก็เตือนสนวัตแต่มีงัดออกมาก่อนครับไม่งั้นนี่เป็นเป็นเรื่องแน่ๆฮะ
ใช้ Rising Fist หนีออกมาฮะ
ครับผมนะมา ยืนยิงกันไปก่อนครับแม่ด็อกมาโซนให้ครับแล้ว
จะเอาป้อม
ไหลดันเข้าไปขอป้อมก่อนโมนาลิซาจะตายครับต้องยอมเสียป้อมไปคิมมี่อยู่กลางวงล้อมครับอยู่กลางไฟสหบาทาแบบนั้นโอ้โหนักเอกยิงชิวๆครับโดนเก็บไปครับเป็นการปิดคอมไปด้วยฮะ
ตึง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  shutdown ไปฮะเรียบร้อย
นั่นนะ
ตอนนี้ Debut อยู่ที่ เจ็ด kill ฮะ Example เก้า kill และแน่นอนฮะหนึ่งป้อมกับหนึ่งมังกรที่เพิ่งได้มาล่าสุดเมื่อกี้ทำให้การเงินนำไปเกือบจะ
ครับผม
สองพัน โกแล้วฮะ Example จะได้เป็นฝ่ายนำกับเขาบ้างฮะในเกมนี้
อ่า โอ้นะครับคือเอ็กซ์ว่าเหมือนจะเล่นเล่นเกมที่ตัวเองถนัดได้ดีมากกว่าเกมที่แล้วนะคือเหมือนเขาเล่นแบบเก็บตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยหาของได้เปรียบจากการเก็บตรงนั้นนะครับแต่ว่าได้เลยเขาทำได้ดีนะนะครับในหลายจังหวะแต่ไฟแรกนี่ต้องยอมรับว่า
ใช่ฮะ
Debut ถือว่ามาได้ดีครับก็เลยตอนนี้เกมยังใกล้กันมากครับทั้งสองทีมถึงแม้ว่าเอ็กซ์จะออกนำไป
ใช่ฮะ คือเห็นได้ชัดนะว่าทาง Example นี่เน้นจังหวะ skirmish หรือว่าภาษาไทยเขาก็จะเรียกกันว่าจังหวะกองโจรนั่นแหละฮะ
อ่านะครับนะ
คือไม่ได้เน้น team fight มาเป็นกองทัพแต่เน้นกองโจร
น่าเนี่ยเอาแล้วโดดไปงัดไปก่อนรีเพ
โอ้สวย
ต้องกดไอ้ดูแล้วแต่โอ้โหยืนล้อมกันยังงี้ยืนล้อมกันยังงี้ฮะบายฮะ
ยืนรอลุมกินเตอร์ฮะ
โอ้โห
กด Endurance มานี่พอ Endurance หมดก็ถือว่าอาหารเสิร์ฟเรียบร้อยฮะตกอยู่ในเงื้อมือของ
นะ
Example ไปอีกหนึ่ง kill เจ็ดต่อสิบและเปิด Abyssal Dragon แล้วฮะ
ใช่ครับแล้วอัมสตาร์กอนครับเกมนี้กลายเป็น example ที่ดูเหมือนการหยิบไวโอเลตขึ้นมาแล้ว จะค่อนข้างโอเคมากกว่าในเกมที่แล้วนะครับ
เห็นผลเลยฮะ
นะแล้วก็ต้องยอมรับด้วยแหละว่า
รวมถึงการเปลี่ยน mid lane ด้วย
ใช่ครับเกมนี้นี่พอมาเปลี่ยนเป็นแต่จะว่าไปก็แดชก็ไม่ได้ยืนไปเลนนานแล้วสกายครับใจใจกล้าหน้าด้านโดดไปก่อนแต่ช็อกไม่ให้เธอไปนี่ไงต้องเสียอะไรแค่ไหนยังไงเท่าไหร่ฮะ
พี่ปั๊บใจเย็นก่อนพี่ปั๊บ
โอ้โหแล้วเดต้าเอ็กยังยืนอยู่ครับพยายามโรชั่นมาไล่กันไปก่อนครับจะทันหรือเปล่าครับแล้วนี่ไง execute ปิดบัญชีไปครับ
ฮะ
ไม่รู้ครับว่าทางด้านคิมมี่อยู่ตรงนั้นครับก็เลยโดนเก็บไปครับคือตาเล็งอยู่ที่ป้อมครับสำหรับแมวเหล็กของเลต้าเอ็กซ์ครับเข้ามาเจอกันตรงนี้มอริซ่าพยายามจะออกไปก่อนครับข้างหน้ามีสโนไวท์มายืนรับครับสโนไวท์ก็จริงแต่ด้วยความมี
จ๊ะเอ๋
blue buff ของโมนาลิซ่าครับน่าจะถอยออกไปได้ไม่ยากเย็นนะ
รู้กันดีฮะนาคอสกำแพงคืออะไรไม่รู้จักฮะ พี่แกเดินเป็นเส้นตรงฮะเอะอะเจอกำแพงโดดข้ามอย่างที่เห็นนะ
นะนี่ครับนึกว่า ทีมงานสิบแปดอรหันต์จากวัดเล่าหลินนะโดดข้ามกำแพงอย่างเดียว โอ้โห ยังยังใกล้เคียงกันมากๆครับสำหรับทั้งสองทีม โอ้โหนี่ครับคือเกมนี้เหมือนทางฝั่งแมดด็อกเองพอเล่นซูเปอร์แมนเนี่ยก็มายืนเลนกลางแทนด้วยนะครับเพราะว่าเขาก็ใช้ superhuman strength หรือว่าลมหายใจของสดชื่นเนี่ยพอจะเคลียร์เคลียร์ creep ได้แต่มิสเตอร์ซันเอา
<laughs> มิสเตอร์ซาน
เหลือจะคนหลงสองพันสิบเจ็ด เกือบไปฮะ
ยังดีฮะแต่ต้องเสีย flicker เลยนะและเปิดโอกาสให้ทาง
ใช่ครับ
Debut ได้ Spirit Sentinel ตัวนี้ไปฮะ
ใช่ครับนอกจาก flicker แล้วก็โอดินฟิตก็ต้องเสียไปด้วยนะครับดิวี่มาตรงนี้ป้อมไม่มีคิรสิทธิ์บอกไปจ้าไม่อยู่แล้วครับแต่โดนโฮลี่ไลท์ไปปลายครับ slow จากฟอสไบค์มาอีกดักหน้ามาตอนนี้จับ knock up ไม่ทันหรือเปล่าแทงออกไม่ได้ก่อนแล้วความถึกของ passive คิรสิทธิ์ฮะโอ้โหความความถึกแล้วเอ้ยเฮ้ยป้อมสองด้วยโอ้โหตะกาย
สกาย แต่อย่างน้อยก็น่าจะ โซนออกไปฮะแต่คลิปไม่เป็นใจเท่าไหร่ไม่ได้ป้อมล่างไปและตอนนี้โอ้โหดู Debut ใน map สิฮะ
ใช่ครับ ป้อมกลางนะ แล้วมาครับแมด็อกเดินไปก่อนครับป้อมแตกไปครับตรงกลางรีวิว
ยกขบวนขันหมากลงมาสี่คนแบบนี้ Abyssal Dragon จะเกิดในอีกห้าวินาทีฮะ
เก็บ นะ มาโซนนิ่งมา invade กันบุกลุกป่าเข้าบ้านเขาฮะ แล้วมังกรเกิดมาแล้วครับรับไหวแน่นอนครับด้วยความเป็นนาคอดนะนะครับแน่นอนอยู่แล้วฮะ เก็บไปได้ครับมังกรตัวสองแต่เอาอีกแล้วฮะ
แต่ว่า
มาอีกแล้วครับแต่เขาเก็บไวนะน่าจะ
โอ้ damage เพิ่มมากครับทาง Example
ใช่ฮะ แล้วคิมมี่มาปะทะก่อนครับเดซันอยู่ข้างหน้ารับรับหน้าไว้แต่ได้ครับเก็บไปก่อนแล้วมันเลยสัโอ้ยแรงครับรีเพย์เปิดทำไมเข้ามาโดนโดนตีอยู่แบบนี้ครับ
จังหวะบวกแล้วฮะมิสเตอร์ซันโดนเก็บไปก่อน
เราเปิดเอดูแลนมาแล้วถอยออกไปก่อนนะครับเดต้าเอ็กซ์ยังได้ยิงฟรีสปอร์ตอยู่ครับข้างหลังดีวี่โดนยิงไปแบบนี้ครับรีเพย์ต้องเข้ามาช็อกเอาไปกลางวงล้อมรีเพย์โดน
ช็อก
knock up ขึ้นไปครับจะตายฮะยังอยู่ในวงสมัยแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับเดต้าเอ็กซ์ครับหามุมยิงได้อยู่ฮะโอ้
เดต้าเอ็กยังฟรีอยู่
ulti ไปก็จริงแต่โมริซ่าเองไม่พร้อมก็ต้องถอยไปก่อนครับเนสิตมีมานาเหลืออยู่แค่นี้ครับต้องระวัง
มานาน้อยมาก
Energy Surge จากคิมมี่ครับพยายามจะวิ่งอ้อมไปครับแต่ตรงนี้ครับคนเนียนสองพันสิบเจ็ดฮะโอ้แบร์สกายครับไปเก็บป้อมได้เฉยเลยฮะ
อะไรกันฮะเนี่ยกลายเป็นว่าการเงินเท่ากันเฉยเลยฮะ Debut กับ Example โอ้จังหวะแนบเนียนแบบนี้ฮะสกาย
คือไวแล้วนะสำหรับ Example นะครับในการเก็บ Dark Slayer นะครับแต่ โอ้โหเหมือนจังหวะคอของ Debut ก็ดีด้วยนะครับคือเน้นยื้อไว้มอริซ่าเองมี blue buff อยู่เนาะนะครับความคล่องตัวก็เลยสูงนะครับแล้วเป็นสกายที่ไปแอบตีบ้านนะ
ใช่ฮะ น้องทาครีมอะไรทำไมถึงเนียนจังฮะสกาย
นะ
ได้ไปอีกหนึ่งป้อมครับผม Example ตอนนี้กลายเป็นว่าเงินตาม Debut อยู่ถึงแม้จะเล็กน้อยเท่านั้นฮะ
เอ้ย เอ้ยเรามีไปเจอมอริซ่าเดฟอร์วตามเข้ามาครับแทงไปก่อนแต่ป้อมตรงกลางยังตั้งตระหง่านอยู่ครับเดเอ็กโดนเคาะไปดีวีปัดเบเบพลังมังกรฟ้ามาแต่
ไม่มี damage เลยฮะ
ได้แค่ ได้แค่โซนไปนั่นแหละฮะ
หมุนให้ศัตรูถอยไปอย่างนั้นเองฮะเพราะว่าความเสียหายจะมาจากเพื่อนซะมากกว่าฮะตัวอย่างโอมา
ใช่ครับ โอ้แล้ว สี่ไงแทงเลยป้อมแตกไป เหมือนซาบอกไปบ้างไปบ้างโชว์ผลงานบ้างปล่อยซิงเกิลบ้างนะ
<laughs>
เออ
แต่ว่ามีฮะมีผู้ใหญ่ฮะเดินมาคุม ตัวอย่างแมดด็อกซ์ฮะ
แล้วสกายมาเคาะครับประกบหน้าหลังครับแรงเข้ามาตรงนี้แล้วโอ้ย
โดนขัดจังหวะ
จะจะช็อกครับแต่โดนขัดแบบนี้ฮะ
สะอาดใสเลยฮะโดนขัดแบบนี้ไม่สามารถพุ่งหนีไปได้เป็นหนึ่ง
โอ้โห
kill ของทาง Debut ฮะและเวลาประมาณครึ่งนาทีตรงนี้ฮะสามสิบวินาทีที่ Debut จะมีคนมากกว่าใน map หนึ่งคนแน่นอน
ใช่ครับเงินเท่ากันแล้วตอนนี้ทางด้าน buff ของดัสเซียหมดไปแล้วครับเคนเนสิตโดนไล่มาฮะ แต่ไปเก็บมังกรเล็กได้ก่อนนอกนั้นแล้วนะครับสำหรับเซฟิต
ใช่ฮะจังหวะที่เก็บตัวอย่างสโนไวท์ไปได้ฮะ
อ่า
ทุก fight ตอนนี้จะเป็นสี่ต่อห้าทำให้ Debut ได้ทั้งมังกรเล็กและมังกรใหญ่ไปฟรีๆ
ครับผม
Example ไม่สามารถจะเดินเข้ามา contest ได้ใดๆทั้งสิ้นฮะ
โอ้ยโมนาลิซาเข้าไปบ้านเขาฮะ
โมนาลิซา
แหมปล่อยนะนะครับเห็นนะฮะแต่เข้าไปจะเป็นศพเองฮะไม่มั่นใจด้วยครับสำหรับตัวของมิสเตอร์ซานที่เล่นแรส
ใช่ฮะก็สุดท้ายก็ถือว่าเลือกได้ดีแล้วฮะที่ยอมเสีย Abyssal Dragon ไปเพราะว่าไม่มีทางเลือกจริงๆครับแบบนั้น
ครับผม อ่า นะแล้วมายืนซุ่มกันอยู่ตรงนี้ครับสำหรับดิวี่ที่เอ็กแต่ นะด้วยความเป็นโรมมิ่งเลยฮะนะการจะไปยืนแลกกับ ทางนั้นเลยก็อาจจะยากแต่คนนี้นะเพราะว่าสกายน่าจะทันหรือเปล่าครับโอเดฟิตมาก่อนแต่ว่างัดโชลิวเคนไปแบบนี้ต้องเสีย
เอ๋ ติดสตันด้วย
flicker ครับข้างหน้าตามมาแล้วช็อกรอแบบนี้และมีเคมชั่นครับไม่มีใครโดดเด้งสักคนนึงครับโดนโอ้โหผลักขับเข้ามาครับรีเพย์ต้องเปิดสมัยแล้วก็ใช้เอดูแลนครับข้างหลังมายังได้ต่ออยู่คินสิตตรงนี้แล้วเข้าไปเกี่ยวข้างหลังครับโมไนซ่าเก็บไม่ได้แล้วเดเอ็กเลือดเหลือน้อยกว่า
เปิดสมัยแล้วฮะรีเพย์ โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องยอมถอยมาฮะแบทล็อกข้างหน้าก็ไม่รอดเช่นเดียวกันครับ
จังหวะเมื่อกี้สวยมากครับโมนาลิซาเข้าไปหนึ่งต่อสี่เก็บหนึ่งตัวแล้วพุ่งออกมาฮะจังหวะอาซาซินปิดชีพแล้วก็เอาตัวรอดออกมาได้อย่างสวยงามฮะนาคอสของเขา
โอ้ เราจะไปต่อครับรีเพย์ยิงกันตรงนี้สกายโดดเข้าไปตกใจฮะทักทายฮะเซฮายแล้วบายจ้าฮะ
<laughs> มาเป็นซิงเกิลเลยฮะตอนนี้ตีที่ป้อมกลาง ได้ไปอีกหนึ่งป้อมฮะตอนนี้โมนาลิซาตอนนี้เงินนำแล้วครับผม Debut นำอย่างเห็นได้ชัดฮะถึงแม้ว่าช่วงเวลาประมาณสิบสี่นาทีเงิน หนึ่งพัน แทบจะไม่มีผลอะไรก็จริง
ใช่ครับ
แต่ว่าการที่เขาตามมาทั้งเกมและตอนนี้เงินเป็นฝ่ายนำบ้างเป็นสัญญาณอันตรายของ Example ฮะ
ใช่ครับนะจะเล่นยากขึ้นเลยครับนะแต่ โอ้โหก็อย่าลืมว่าไวโอเลตนี่ถ้า ถ้าได้เปรียบนี่ป้อมจะหายไปไม่รู้ตัวเหมือนกันนะนะครับแต่ประเด็นคือจัดได้หรือเปล่าแล้วสกายเข้ามาเอาโดนงัดไปก่อนแบบนี้
อ้าว
โอ้โหเข้ามาลึกเกินไปฮะล้ำหน้าฮะกรรมการเป่าปี๊ดเลยฮะ
โดนล้ำหน้าบ้างฮะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ทางสโนไวท์ล้ำหน้าเสียชีวิตไปกลายเป็นว่าทาง Debut ได้กลับมาเยอะตอนนี้จะเป็นฝั่ง Example บ้างฮะว่าจะเอาคืนมาได้มากน้อยแค่ไหน
นะ
Abyssal Dragon อีกห้าวินาทีกำลังจะเกิดจะมี
ใช่ครับ
fight ตรงนั้นหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเหมือนเห็นมิสเตอร์ซันด้วยแล้วก็คงกะว่าชุดเดียวน่าจะฆ่าได้อยู่แล้วสำหรับสกายนะครับแต่ นะก็ไม่ทันท่วงทีครับตายไปซะก่อนครับสำหรับซูก้า
โอ้ Example ฮะแห่ขันหมากมาที่ mid lane ฮะ Abyssal Dragon ไม่สนใจ
แต่ช้าเกินไปหรือเปล่าครับ
กลายเป็นว่าไม่ได้ objective ครับเสียซะด้วยซ้ำ
นะต้องมารีบเก็บตรงนี้ครับแล้วเคาะไปก่อนจากแมดด็อกครับล้อมแตกไปแล้วครับแมดด็อกจะตายและตายแน่นอนครับแล้วข้างหลังนี่คริสเองก็ไม่รอดครับขนาดเป็นทางด้านของเซฟฟิตครับพยายามจะยิงครับกิ้งยิงอยู่กิ้งกิ้งไม่ไหวเลยครับหนักเกินไปแบบนี้
เอ๊ะสามต่อสี่ โอ้
โอ้โหสโนไวท์อยู่ข้างหน้าแล้วโดนไล่ตามมาครับถึงแม้ว่าจะมีคลิปก็จริงฮะทางด้านคิมมี่ครับ นะได้แต่ยืนหลอกล่อไว้แล้วโมนาลิซาโอ้เมื่อกี้เป็น
หมดทีมฮะแบบนี้โมนาลิซา solo queue
fight สี่ต่อห้าด้วยครับ
เมื่อกี้เป็นสามต่อสี่ฮะที่ตรงกลางแล้วว่าโมนาลิซาหนึ่งต่อหนึ่งเจอกับทางมิสเตอร์ซันและ solo queue ไปด้วยชนะทุกจุดใน
โอ้โห โอ้โห
map ฮะเรียบร้อยเลยฮะแบบนี้
และเรียบร้อยเลยครับปิดเกมไปครับสำหรับทางด้านของ Debut ขึ้นนำไปเป็นสองต่อศูนย์เกมฮะ